ตะแดนสวัสดีครับผมโค้ชเติ้ลนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่เรียลยิมสุขาภิบาลห้ายิมที่ใหญ่ที่สุดในย่านวัชรพลนะครับใหญ่ขนาดนี้ต้องไปดูนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างตามกันมาเลย และนี่นะครับภายในยิมของเรานะครับก็จะแบ่งออกเป็นห้าโซนด้วยกันนะครับโซนที่หนึ่งนะครับ free weight นั่นเอง ในโซนนี้นะครับจะมีอุปกรณ์ให้เลือกเล่นมากมายเริ่มตั้งแต่ Smith Machine Power Rack Barbell และดัมเบลเริ่มตั้งแต่น้ำหนัก สองจุดห้า ถึง ห้าสิบ กิโลเรียกได้ว่าเล่นได้ตั้งแต่ beginner จนถึงนักกีฬามืออาชีพเลยทีเดียว สำหรับโซนที่สองนะครับโซน Machine Weight นั่นเองมีให้เล่นมากกว่า สี่สิบ เครื่องสร้างกล้ามเนื้อได้ตรงจุดทุกส่วนไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อหน้าอกกล้ามเนื้อขาและส่วนอื่นทั่วร่างกายโดยเครื่องฟิตเนสเกรดพรีเมียมแข็งแรงปลอดภัยแน่นอน และนี่คือโซนที่สามนะครับถูกใจสาย burn แน่นอนโซน cardio นั่นเอง มีให้เลือกเล่นมากกว่า สี่สิบ เครื่องไม่ว่าจะเป็นลู่วิ่งจักรยานเครื่องเดินวงรีและอื่นๆอีกมากมายแถมอากาศภายในยิมปลอดโปร่งโล่งสบายไม่อึดอัดเพราะมีหลังคาสูงถึง สิบ เมตร นี่คือโซนที่สี่นะครับโซน Functional Training เองโซนที่ผมชอบมากๆเลยโซนนี้มีพื้นที่ใหญ่ถึง สองร้อย ตารางเมตรเหมาะกับสายบ้าพลังไม่ว่าจะทุ่มจะ bomb ก็ทำได้เต็มที่หรือจะชวนแก๊งมาเล่น circuit training ก็ทำได้สบายๆ และนี่นะครับโซนที่ห้าโซนห้องคลาสของเรามีคลาสให้เลือกเล่นมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ คลาสต่อเดือนเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็น Pilates Body Combat Body Pump ที อาร์ เอ็กซ์ หรือ freestyle dance ก็มามันกันได้เลย การเดินทางมาที่นี่ง่ายนิดเดียวนะครับถ้ามาจากวัชรพลเลยแยกทางด่วนสุขาภิบาลห้ามาหนึ่งร้อยเมตรครับก่อนถึงบิ๊กซีสุขาภิบาลห้ายิมจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับถ้าใครมาทางสายใหม่นะครับก็ตรงมาทางเส้นสุขาภิบาลห้าและกลับรถใต้สะพานทางด่วนนะครับยิมจะอยู่ทางด้านซ้ายมือเช่นกัน และที่นี่นะครับสามารถจอดรถได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ คันเรียกได้ว่าถ้ามาแล้วไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีที่จอดโปรโมชั่นพิเศษตอนนี้จ่ายเพียง สองพันห้าร้อย บาทได้เทรนเนอร์ถึง ห้า ครั้งแถม member ฟรีๆกันไปเลย หนึ่ง เดือนคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วแค่พิมพ์คำว่าสนใจใต้โพสต์ด่วนสิทธิ์มีจำนวนจำกัด แล้วพบกันที่เรียลยิมนะครับ